ร่วมเช็คอินโดย Mitsubishi Pajero Sport
พริกไทยตาไร่ทิพย์
พี่จอยคะวันนี้รถติดมากๆเลยค่ะนี่ใกล้ถึงหรือยังอะคะเนี่ยสงสัยพี่เต๋อเนี่ยรอแย่แล้วมั้งคะเนี่ย
ปกตินะถ้าเกิดว่าเราไปถึงช้านะเต๋อจะต้องโทรมาเหวี่ยงนะนี่ทำไมเงียบหายไปเลย
นั่นนะสิคะ สงสัยว่าต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลยอะค่ะ
น้ำดื่มเย็นๆค่ะนายท่าน
โอ้ยกำลังหิวน้ำพอดีเลยครับเอ้าเอาเอาเอา
แหมไม่น่าล่ะทิ้งเราสองคนนะคะแล้วก็รีบมาก่อนถึงว่าทำไมไม่โทรตามเราเลยมัวแต่มาจิกจากกับสาวๆอยู่นี่เอง
บ้าไม่ใช่ไม่ใช่คือคือเรามา test เมนูก่อนไงว่าอันไหน work อันไหนดีไม่ดีไง
มีใส่มุงใส่
อะไรเนี่ยอะไรอะไร
เมื่อกี้มันหล่นลงมามันเลย
หล่นเข้าหัวพอดีเลยเหรอ
เออหล่นมาพอดี
ทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
สวัสดีครับเช้าอาทิตย์แบบนี้นะครับเรามาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ
เปรี้ยวปากเช็คอิน
ก่อนที่จะเข้าใจผิดกันไปใหญ่นี่ที่เราพามาที่ที่ Maid Dream Inn เนื่องจากว่ามีกระแสมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยธีมนานาชาติเนี่ยแบบดีมากเลยอยากให้มีอีกจำได้ไหมเราก็เลยนัดกันแล้วก็เลยพามาที่นี่ไงเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยเป็นร้านเหมือนคาเฟ่ maid อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยแล้วเขามาเปิดสาขานอกประเทศเป็นครั้งแรกซึ่งคือประเทศไทยคือที่นี่ก็เลยพามาที่นี่มันเป็นเรื่องงานทั้งนั้นเลย
อ๋อสั่งอาหารเลยเหรอหิวมากแล้วอ่ะเรียก
ไม่ไม่เรียกอย่างนั้นใครจะมามันต้องมีมีท่าเรียก
ยังไงคะ
ยังไงอ่ะ
อ๋อ
เรียกกันเลยเรียกกันเลยเรียกกันเลยหนึ่งสองสามเงี้ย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 
เห็นไหมมาเลยเห็นไหม
ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมีเป็นเทียนนะคะเพื่อเข้าสู่ดินแดนความฝันก่อนค่ะถ้าหากว่าเทียนนี้ถูกจุดขึ้นนะคะคุณลูกค้าทุกท่านนะคะจะกลายเป็นนายท่านและคุณหนูของดินแดนความฝันเมดดรีมแล้วค่ะ แล้วงั้นเดี๋ยวนับถอยหลังสาม สอง หนึ่งพร้อมๆกันนะคะค่ะสาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย
โอเคไซมาเซโกชินสมาโจสมายินดีต้อนรับค่ะแล้วเราก็จะมีเป็น Dreaming Passport ด้วยค่ะ
เราเราสั่งอาหาร
พาสปอร์ต
ขอ ชื่อนายท่านด้วยค่ะ
เอ่อ
เต๋อไง
เทอร์รี่ก็ได้ฮะ ใช้นามแฝงดีกว่า เทอร์รี่อะย่า
ไอ้ออนออนได้ออนออนออนนี่เออ
ออนนี่
เอ้ยออนนี่
ออนนี่ออนนี่ออนนี่
ของจอยเป็น โจลี่ค่ะ
เจ๊จอย เจ๊จอยดีกว่าครับ
ค่ะแล้วทราบค่ะรอสักครู่นะคะ
ขอบคุณครับ
หลังจากนี้นะคะ เราก็จะมีเมนู Giant Omurice มาเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ท่านไหนเป็นคนสั่งคะ
อ๋อ
เดี๋ยวรบกวนช่วยทำท่าเนียนๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เอาทำสิทำทำ
หนึ่งสองสามเงียบเงียบ
เนียนเนียนค่ะ คนที่จะนำมาเสิร์ฟค่ะก็คือมารอนจังค่ะ เดี๋ยวรบกวนช่วยเรียกชื่อมารอนจังพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสามมา
มาลอนจัง
รอนจั ง
อ๋อโอ้ยมาลอนจัง
โอ้ยใหญ่
โหจาน
โอ้ใหญ่มาก
มาก
ใหญ่มากเลยอ่ะ
และสำหรับเมนูนี้นะคะ ความพิเศษก็อย่างที่บอกไว้ก็คือ สามารถต่อเวลา Dream Time ได้ถึง สามสิบ นาทีค่ะ รวมถึงถ่ายรูปเช็คกี้กับน้องเมย์ทุกคนนะคะ
โอ
เราจะมีการร่ายเวทเพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูใจแอนจานนี้ด้วยละค่ะ ยกมือขวาขึ้นมาเลยค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็หมุนบอกว่า โออิชิคุนาเละแล้วก็กิกันโต โมเอโมเอบีม
อ่า
จำไม่ได้
โอ
โอ้ยชี
อิชิคุนาเละกิกันโต โมเอโมเอ บีม
เขาบอกว่าอันนี้คือสูตรเดียวกับที่ญี่ปุ่นเลยนะ
อ๋อ
คือ
เขาจะเอาข้าวเนี่ยไปผัดกับมะเขือเทศเป็นซอสมะเขือเทศ
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
ให้ตัวข้าวมีรสชาติแล้วก็เนี่ยใส่พวกข้าวโพดแครอทหอมใหญ่ต่างๆนานา
มีถั่วลันเตาด้วยเอ้ยแต่มันน่ารักดีเนาะ
ใช่ เนาะ
คือแต่จานนี้กินได้แบบสี่ห้าคนเลยนะ
อืม
ใหญ่มาก
อืม
เป็นไงบ้างแบบปะ
อืม ก็อารมณ์เหมือนแบบข้าวผัดซอสมะเขือเทศ
อืม
ใช่ป่ะมีไก่แล้วห่อไข่แต่คือจะว่าเขาขายแบบกิมมิกกันเนาะความแบบน่ารักน่ารักของเมย์อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็หอมนะคะ อืม เฮ้ยของหวานมาแล้ว
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย วันพีซเหรอ
อุ้ยอันนี้วันพีซแต่เขาบอกว่าเค้กที่นี่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ละวันจะไม่เหมือนกันเหมือนเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านคือน้องเมย์เนี่ยจะเลือกให้
ไม่แต่ไม่ค่อยอยากไปกวนแบบรูปเลยอะเพราะ
หลายใช่ไหมเนาะ
เฮ้ยแต่ว่า
ว่าสวยมากจริง
มันน่ารักอ่ะ
จริงๆนะ ก็เบาๆนะบางทีก็จะเบาๆแล้วก็ไม่หวานมากจริงตามสไตล์ญี่ปุ่นแต่ว่าหลังจากทานของหวานเสร็จแล้วเรามีโชว์ด้วยนะอ่ะเรียกเรียกก่อนไหมอ่ะหนึ่งสองสาม
ๆอืมอืม ร้านเมดคาเฟ่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เด็ดขาดควรมาเช็คอินเป็นอย่างยิ่ง
แปลกใหม่มากๆสำหรับบ้านเรานะคะก็ร้านอยู่ที่ชั้น M Gateway เอกมัยค่ะก็สามารถที่จะมาได้
อืม
恋する乙女は美しいという証明でき。
ช่วงหน้าไปเช็คอินร้านอาหารฮ่องกงสูตรต้นตำรับของหนุ่มหล่อดีเจเวฟอร่อยฟินสุดๆ ห้ามพลาดเลยละค่ะ ร่วมเช็คอินโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
น้ำชาค่ะ
อืม ดีมาก
แนะนำร้านก่อนนะคะร้านชื่อซื่อฝั่งชายค่ะ
อืมครับ
ก็เป็นร้านอาหารจีนแนวฮ่องกงนะคะซึ่งต้องบอกว่าอร่อยเหมือนไปทานที่ฮ่องกงเลย
อืม
แล้วก็บรรยากาศร้านสวยมาก ตกแต่งในเหมือนแบบสมัยยุค
ใช่
sixty ค่ะ
เหมือนจริงๆว่าแต่น้องออนไปไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าน้องออนไปสมัครเป็น maid ที่นั่นแล้วเพราะเห็นเหมือนมีซ้อมๆท่าอยู่
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
คือน้องออนเขาไปเตรียมตัวช่วง Go On Check In ก็เลยมากับเราไม่ได้
อืม
ขออนุญาตนะครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีเจเวฟนะคะ
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารนะครับนี
นี่เจ้าของร้าน
่
อ๋อนี่คือหนุ่มหล่อโอ้ยนั่งนี่เลยครับมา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 
ที่บอกว่าหล่อจริง โอ้ขอบคุณค่ะ ไปเลยไปเลย เออเธอนั่งค่ะ
จอยจอย
เราผักเบามาก เราผักเบามาก
จอยผักแรง
อาหารน่าทานมากแนะนำทีละเมนูหน่อยดีกว่าค่ะว่าอะไรบ้าง
ครับ
วันนี้เพื่อต้อนรับพี่เต๋อรวมถึงพี่จอยนะครับ ผมก็ได้ลงมือนะครับทำเองเลยนะครับรวมถึงต้อนรับรายการเปรี้ยวปากด้วยครับ
ครับ
คือทำเองด้วยเหรอ
โอ้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้กินเลย
ยังครับ <laughs> ลองชิมครับลองชิม
โอ้ลำเอียงมาก
มาลองชิมเมนูแรกโจ๊กหมูสับไข่เยี่ยวม้านะครับ
ก็คือ
ที่นี่นะครับเราเชิญเชฟจากฮ่องกงนะครับ มาทำให้เลยนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่
แต่ฮ่องกงนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องโจ๊กนะ คือโจ๊กเขาอร่อยอ่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเมืองไทยถ้าเป็นเรื่องโจ๊กนี่ต้องเป็นผมนะ
ทำไมอ่ะ
ครับผมเป็นคนที่เล่าเรื่องโจ๊กได้ฮามาก
โอเค
ไม่ตลก
เป็น
นี่แรงอะแรงกว่าไม่ตลกอีก พูดว่าไม่ตลกมาเลยยังยังเบากว่านี้อีก
คือกลัวว่าไม่มีไม่มีซาวครับก็ช่วยช่วยซาวเขานิดนึงค่ะลองลองชิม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 
ครับครับ ไปเอาซะ fail เลยอ่ะ ครับ อุ้ยอร่อยมากนุ่มมากเลยครับอร่อยมาก
ตัวเม็ดข้าวอะไรเหมือนแบบฮ่องกงเลยนะ
เนาะ
ขอบคุณมากครับ
อืม
อร่อยเลยครับแล้วร้านนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ
คือที่จริงนะครับผมเป็นคนที่ชอบชอบทานอาหารอยู่แล้วพอมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับบางทีคิดถึงบ้านก็อยากจะกินอาหารจีนดั้งเดิมที่เราแบบเคยเคย
ค่ะ อืม
อ๋อแบบ
กินอย่างเงี้ยก็เลยคิดอยู่ว่าเฮ้ยเอาสูตรของคุณแม่เนี่ยมาเปิดร้านดีไหมเราก็จะมีมีที่แบบมากินข้าวด้วยกินอยู่ทุกวันอย่างนี้ด้วยใช่
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือเป็นสูตรคุณแม่เลย
ใช่ครับ
ตามต่อไม้แนะนำนิดนึง
นี่อะไรครับผม
อันนี้ก่อนครับอาหารย่างฮ่องกงนี่ภูมิใจนำเสนอเลยครับ
ยังไงจ๊ะ
เชฟคนนี้นะครับผมไปเลือกมาที่ฮ่องกงจากมือเองเลยเขามีประสบการณ์สิบห้าปีครับ
เฮ้ย จริงเหรอไปเลือกเองเลย
ใช่ครับอย่างเช่นหั่นย่างเขาก็ทำหั่นย่างอย่างเดียวเขาผัดกับข้าวไม่เป็นเลย
ฮะ
อ๋อเหรอครับ
คือเชฟคนนี้เขา
อ๋อเป็นอย่างๆไป
ใช่เขาเป็นอย่างๆแล้วก็เป็นแบบมืออาชีพในด้านนี้เลย
ค่ะคือแต่อร่อยจริงๆค่ะอย่างที่น้องบอกเลยคือหนังเขาแบบกรอบแล้วก็หอมแล้วเนื้อนุ่ม
อร่อยอร่อยมาก
ครับ
เนาะ
อืม
นี่นะครับ
อันนี้
นี่คือบะหมี่กุ้งลายเสือผัดซอส เอ็กซ์ โอ ครับสมัย หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นี้ครับที่ฮ่องกงนี้ครับเหล้า เอ็กซ์ โอ นี้เป็นเหล้าที่แบบดังที่สุดเขาก็เลยออกน้ำจิ้มขึ้นมาที่ดีที่สุดแพง
ครับ
ค่ะ
ที่สุดก็เลยใช้ว่าใช้ชื่อว่าซอส เอ็กซ์ โอครับ
แต่ว่าไม่ได้มีเหล้า
ไม่มีไม่มีเหล้าครับไม่มีเหล้าเส้นนี้เรานำเข้าจากฮ่องกงเลยมันจะเป็น
ค่ะ
ครับ
บะหมี่ฮ่องกงนะฮะจะเล็กกว่าแล้วก็มันจะเหนียวนุ่มกว่าครับ
อืม ใช่
โอ้ย
ใช่มันจะเก
เนาะ
เส้นนุ่มมาก
รือบๆกว่าครับใช่
แล้วซอสกลมกล่อมมากเลยอะแต่ชอบเส้นเส้นอร่อยจริงๆอืม
ครับ อ่ะลองชิมอันนี้แกะให้ครับจะได้กินง่ายๆ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ด้วย
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เมนูสุดท้ายแล้วนะครับสลับเปาไส้ไหลนั่นเองค่อนข้างจะทำยากมากเนื่องจากว่าไส้มันต้องไหลแล้วก็คือมี
ครับ
อุ้ย
วิธีเห็นไหม
จริงๆอ่ะ
มันจะผิดสักนิดนึงเงี้ย
โอ้โห โอ้โหมันไหลแบบ
โอ้โห
โอ้โหไส้ไหลจริงๆครับ
มันก็จะออกมาข้างหลังอะ <laughs> ระวัง
อืมอืม
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากมันเป็นเหมือนแบบไส้หวานแล้วก็มีไข่เค็มด้วย
อืม
ใช่คือทุกขั้นตอนนะครับมันต้องแบบเป๊ะถ้าไม่เป๊ะนี่ออกมามัน
นั่นน่ะสิ ครับ
มันจะไม่ไหล
ไม่ไหล ใช่มันจะเป็นแข็งเลยครับ
อาหารอร่อยมาก
สุดยอด
เหมือนไปทานที่ฮ่องกงเลย
เนาะ
มากครับ
คือร้านหาง่ายมากค่ะอยู่ที่โครงการดาราเพลสนะคะซอยสาธุประดิษฐ์สิบเก้าค่ะเข้ามาเจอเลยสิปักใช่ค่ะ
ในเมื่ออาหารอร่อยขนาดนี้นะครับผมมีสิ่งตอบแทนให้ครับนี่ครับผมมีซอสปรุงรสตาเด็กสมบูรณ์คัดจากถั่วเหลืองอย่างดีหมักโดยวิธีธรรมชาติมามอบให้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะน้องออนพร้อมอยู่แล้วค่ะในช่วง Go On Check In ค่ะ
ช่วง Go On Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดีวันนี้ออนพามาอยู่ที่ร้านเรือนไทยค่ะร้านนี้นะคะส่งเสริมเอกลักษณ์ความเป็นไทยของเราอีกทั้งยังอยู่ท่ามกลางความทันสมัยของเมืองพัทยาด้วยล่ะค่ะและที่สำคัญมากๆนะคะคืออาหารที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเด็ดมากๆถ้าอย่างนั้นนะคะตามออนเข้าครัวกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะพี่เอี้ยงสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่กำลังจัดวัตถุดิบอยู่พอดีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
สำหรับเมนูข้าวผัดน้ำพริกแกงเขียวหวานกุ้งเมนูนี้เนี่ยอร่อยแบบไทยๆแล้วก็อร่อยเด็ดมากๆด้วย
ค่ะ
ถ้างั้นลงมือทำกันเลยไหมคะ
ค่ะ
เริ่มจากใส่น้ำมันก่อนเลยไหมคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็พริกแกง
น้ำพริกแกง ตรงนี้ก็จะใส่กุ้งค่ะ
ใส่กุ้งสดเลยแล้วก็ผัดกุ้งให้เข้ากับเครื่องแกงเขียวหวาน
ค่ะ ค่ะ หอมไหมคะ
หอมมากเลยค่ะพี่เอี้ยงนี่
อันนี้ก็ใส่มะเขือได้แล้วค่ะ ก็ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ
ตามด้วยมะเขือพวง ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ตามด้วยน้ำตาลจ้ะ
ตามด้วยน้ำตาล
ใส่นมข้นหน่อย
ใส่นมข้น
จ้ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ
ใส่ใบมะกรูดนะคะนี่
ค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเลยค่ะ
ใส่ข้าวเลยนะคะ
ค่ะ
นี่แล้วก็ตามด้วยพระเอกของเรานะคะแล้วออนรู้มาด้วยค่ะว่าที่ร้านเรือนไทยเนี่ยเขาจะพิถีพิถันในการเลือกใช้ข้าวเพราะถ้าได้ข้าวพันธุ์ที่ดีที่ปลูกจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยวอย่างทนุถนอมก็จะทำให้ได้เม็ดข้าวที่สวยไม่แตกหักง่ายเวลาผัดข้าวก็จะไม่แฉะด้วยล่ะค่ะ
แล้วก็ใส่พริกแดงเลยค่ะ
ตามด้วยใบโหระพา ตักใส่จานวางไข่เค็มแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หอมเครื่องแกงน่าทานมากๆค่ะสงสัยวันนี้เนี่ยออนต้องขอเบิ้ลซะแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่เอี้ยงขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนื้อกุ้งก็แน่นแถมข้าวก็นิ่มๆบวกกับรสชาติจัดจ้านของน้ำพริกแกงเขียวหวานอร่อยสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ช่วงหน้าไปดื่มด่ำกับบรรยากาศและอาหารสไตล์ฝรั่งเศสกับเมนูแสนอร่อยฟัวกรา mixed berry และ lobster ตัวโตโตห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ
ร่วมเช็คอินโดย น้ำดื่มสิงห์
อุ้ย
น้องออนทำอะไรเนี่ย
อ้าวมาพอดีเลยค่ะพี่เต๋อพี่จอย
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่วังของออนนะคะจริงหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าออนเนี่ยเป็นหลานของลอร์ดเอสเปรสโซ่เป็นเหลนของลอร์ดคาปูชิโน่แล้วก็เป็นโหลนของลอร์ด
หลอดขี้ชะมด ใช่ใช่ชัวร์
นั่งเหรอนั่งเหรอ
อ่ะจริงๆคือยังไง
คือยังไง
ความจริงจริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ร้าน Cellar Eleven Wine Bar and Bistro นั่นเองค่ะ เป็นร้าน Wine Bar and Bistro แห่งแรกในเมืองไทยที่มีห้องเก็บไวน์แบบนี้ใต้ดิน แต่ว่าไม่ใช่แค่ร้านสวยบรรยากาศดีเท่านั้นค่ะ อาหารเขาก็อร่อยด้วยเช่นกันอ้าวคุณบิ๊กมาพอดีเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร้านสวยมาก
ครับ ขอบคุณครับ วันนี้มีเมนูพิเศษ อันนี้คือ truffle soup ครับ blend กับฟัวกราด้วย เพราะฉะนั้น
ในเนี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ทั้งความหอมของทรัฟเฟิลแล้วก็ความมันของตับเป็ด อันนี้ก็คือฟัวกรานะครับ
ปกติฟัวกราเขาจะทานเป็นตับห่านทำไมถึงเป็นตับเป็ด
ก็คือ เพราะว่ามันจะมีความมันที่น้อยกว่า เป็นตับเป็ดจากฝรั่งเศสคือตูลูสไป pan fry แล้วก็เราเสิร์ฟกับราสเบอร์รี่ซอสนะครับ แล้วก็กับไมโครสลัด ด้านนู้นก็คือเป็น roast lobster นะครับ เป็น Canadian lobster เอาไปอบก็เราเสิร์ฟกับ lobster foam size เนี่ยเราใช้ประมาณ เจ็ดขีดแล้วรสชาติมันหวาน
ค่ะ
แล้วก็จานนี้ Angel Hair Sea Urchin อันนี้จะเป็นเส้น Angel Hair เอาไปผัดกับไข่ปลาคอดหรือเมนไทโกะนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยไข่หอยเม่นอีกทีหนึ่ง ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของวัตถุดิบเรานี่จะนำเข้าจากอ่าฝรั่งเศส เพราะว่าเราเน้นถึงคุณภาพของวัตถุดิบ ต้องให้ทั้งคุณเต๋อคุณจอยและคุณออนได้ชิมกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
คือต้องบอกว่าทรัฟเฟิลเนี่ยเป็นเห็ดที่ราคาแพงมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอามาทำอาหารเนี่ยมันจะพิเศษอะกลิ่นเฉพาะตัวของมันแล้วก็รสชาติที่มันหอมมาก
ใช่
แล้วที่เขาบอกว่ามีฟัวกราเข้าไปด้วย
ใช่ มันเข้มข้นแล้วมันมีความมันด้วยโอ้อร่อยมาก
อันนี้แบ่งกันมาอ่อน
สุดยอดโอ้ย
ออนออนเก็บอาการ
เอาเหรอเอาเหรอ
อืมอร่อยมากคือเนื้อแน่นแล้วก็หวานจริงๆ
อืม
เหมือนไม่ได้แบบปรุงแต่งอะไรเยอะมันจะได้รสชาติของแบบ lobster จริงๆอ่ะ
เนื้อมันเด้งมาก มันแบบดึบดึบๆมากอ่ะ
เป็นกุ้งที่หวานมาก
จริงๆแต่ต่อไปมะ
มา
โฟกาปกติเราทานตับห่านเนอะนี่ลองตับเป็ดดู
โอ้ยตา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 ยโอ้ยตายตายตาย
อุ้ย
เอาเลยพี่เต๋อเอาเลยพี่เต๋อชอบทาน
มีความมันกำลังดีใช่
ครับ
อืม
อร่อยม
คือมันสุกกำลังดีอ่ะ
สุกกำลังดี
มันสุกกำลังดีมันแบบมีความมันความอะไรแบบโอ้โหใช่เลยครับ
อันนี้เป็น Angel Hair กับไข่หอยเม่นใช่ไหมคะ
อืม
อืม
โหอร่อยมากเป็นรสชาติหอยเม่นแบบเข้มข้นมาก
ใช่ใช่ใช่
ไข่ปลาคอสเนี่ยที่มันจะเป็นแบบเม็ดเม็ดเม็ดโอ้โหแล้วกินแล้วมันจะกรุบกรุบอร่อยแล้วเส้นนี่นุ่มมาก
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะออนก็ได้อิ่มฟรีมาทั้งวันแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวออนจะถ่ายรูปนะคะให้พี่เต๋อพี่จอยดีกว่า
ดีมากออนออนเป็นเด็กดีมากเพราะปกติเวลาพี่อยู่กับจอยสองคนไม่เคยมีรูปถ่ายตัวเองไปอวดครอบครัวอวดที่บ้านเลย
เอารูปจอยไปอวดสิไม่เห็นยากตรงไหนเลย
จอยเป็นญาติโกโหติกาแต่เมื่อไหร่เราจะเอารูปจอยไปอวดพ่อแม่เราทำไมล่ะก็ต้องรูปตัวเองสิดีมากงั้นถ่ายให้หน่อย
อ๋อเดี๋ยวก่อนแต่ว่าห้องใต้ดินมันมืดแต่มันจะถ่ายโอเคเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะมืดกว่านี้นะคะก็ไม่หวั่นเชื่อมือออนได้เลย หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งรูปนึงเป็นแอปเป็นแอปเป็นแอป
เป็นแอปเหรอ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามโอ้ยสวย
ไหนไหนขอเช็คสิ
โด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 
ขอดูหน่อย
เฮ้ย
เป็นไง
สว่างมากจริงชัดแจ๋วเลย
มันไม่ มันสว่างมากโดยไม่ต้องใช้แอปอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยชัด
แล้วนี่ไม่ได้ใช้แฟลชด้วยนะเมื่อกี้
รูปนี้จอยสวยเอารูปนี้ลง Facebook
หน้าเราเหมือนลิงเลยรูปเนี้ย
ไม่เป็นหรอกเน้นที่จอยสวยก็พอเออรูปนี้แหละลง Facebook เลยน้องลงเลยลงเลยแชร์เลย
อ่าอ่าแท็ก Discovery Channel ไปด้วยหน้าเราใช่เลย
มาทานกับจริง
เออมาทานกับลิง
I said I don't get out too much, I said. She said you said I said two times instead. I said, oh please, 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 no. You're just not funny, I know. So stick around here for a week or three or four. I passed out one time by your door.
เรียกได้ว่าอร่อยทั้งอาหารคาวและอาหารหวานเลย perfect เอางี้ดีกว่า ให้คุณผู้ชมโหวตเข้ามาดีกว่าครับโหวตอาหารคาวแล้วกันเนาะเมนูไหนนะครับที่เป็นเมนูเปรี้ยวปากสำหรับคุณนะครับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดสองสายแรกครับรับไปเลย voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาท
และห้าสายต่อไปนะคะจะได้เป็นสมาชิกหนังสือ Actizen ฟรีหนึ่งปีเต็มค่ะ
มาไม่ยากนะคะร้านนี้อยู่ที่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดเองค่ะคุณวันนี้ถือว่าได้อิ่มอร่อยกับร้านอาหารสไตล์นานาชาติจริงๆตามที่คุณผู้ชมเรียกร้องมาเลยนะคะเชื่อว่าโดนใจแฟนๆรายการเปรี้ยวปากอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเนอะที่เราสามคนพาคุณผู้ชมมาลองชิมอาหารแต่ละชาติเพราะว่าแต่ละชาติแต่ละที่ที่เขา present เนี่ยก็คือมีวัฒนธรรมการทานที่แตกต่างกันไป
ก่อนจากกันวันนี้นะคะเรามีโครงการนะคะสำหรับคนรักการท่องเที่ยวมาฝากกันด้วยค่ะกับโครงการ See More Thailand นะคะคุณผู้ชมสามารถถ่ายภาพแล้วก็แชร์เรื่องราวน่าประทับใจของเมืองไทยกันได้นะคะตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะอย่าลืมนะคะว่าแคมเปญของเขาเนี่ยเริ่มกันวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะ
ค่ะส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะรูปของคุณอาจจะได้รับการคัดเลือกค่ะแล้วเราก็จะมีของรางวัลเป็นทริปท่องเที่ยวรออยู่ค่ะ
อืมใช่แล้วครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเราสามคนต้องลาไปก่อนครับแล้วเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ
เปรี้ยวปากเช็คอินกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
ไปบีมที่อื่น
สัปดาห์หน้าตามจอยและพระเอกหนุ่มหล่อป๊อกถากูลไปเช็คอินร้านน้องใหม่มาแรง ร้านวาราโนเบเกอรี่สุดเก๋ของผู้จัดสุดเลิศไก่วรายุทธห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ